เบลอ
จะมี
ทำไมต้องซอยขาขนาดนั้นล่ะคะ
หนูซอยเท้าอีซอยเท้าเลอผู้อี
โอ้อร่อยขนาดนั้นเลยลูก
หนูเลอผู้อี
ตั้งแต่ตั้งแต่วันที่สิบสี่ที่หนูขอแม่มีแฟน นี่มันเป็นเรื่องจริงใช่ไหม
เรื่องจริงเลยเรื่องจริงมาพูดเรื่องทำไม
ผู้ตายแล้ว
หนูตกหลุมรอผู้ไง
หนูจะมีแฟนแล้วเหรอลูก
หนูอยากมีผู้ไงมีผู้เป็นตัวตนไง
อือหืออีที่จะเรียนนี่ไม่ต้องเรียนแล้ว
ไม่เรียนแล้วหนู drop
มี drop อีก
drop เรียนเลยมาหาผู้ไง
ชีวิตมึง ชีวิตมึงไม่ต้องหลบ drop มึงลาออกไปเลยอีโบ
ฮึ
ลาออกไปเลยไปมีผัวเป็นตัวเป็นตนไปซะเถอะ
สบายเลยเนอะ
อืมน่ะ เป็นอย่างนั้นน่ะ
ยังไง
ก็เหลือกก็เหลือกกิ้งกระลิงกระลิงกระเหลือกน่ะฮะเป็นงั้นน่ะ
หนูสบายเลย
เออเขาจะอยู่ยังไงจะเรียนอะไรรู้เรื่อง
ไม่เรียนแล้วไง
<laughs> วันวันก็เหลือกเกือกกิ้งกระลิงกิ้งเกือกน่ะจะเรียนอะไรรู้เรื่อง
ไม่ต้องเรียนต้องหลับกันแล้วงานเนี้ย
นั่นน่ะเห็นไหมนมเป็นราวเลยอีห่า มีลูกกับมึงเอ้ย เลี้ยงบวัดบ่ไหวแล้วนั่น นมเป็นราวเลย ค่าค่าค่าทำนมนะมึง
หนู
หมดสิบล้านนะมึงอะ
ทำไม ทำไมหมดเยอะจัง
ขนมมึงเยอะไง <laughs> น้ำเด้อ
จะมี
ร้อนไหม ร้อนไหมคะ
ไม่ทำอะไร
เอ้าก็ร้อนนะที่จะได้พัดให้
หนูเป็นสาวฮอตไง
อืมไม่ได้พัดให้
สาวฮอตไง
<laughs> สาวอะไรว่านมเยอะจัง <laughs> ก็มีลูกนะโหลูกอ้วนตับเลยละเนี่ย
สบายเลยนะลูก
เออไม่ต้องมีแล้วพรุ่งนี้นัดคุณหมอแล้ว
เอานัดใหม่อ่ะ
เอาไปทำหมันดิลูกเอ้ยเจ็บออดออดแอดแอดกระปอดกระแปดคุณหมอบอกอ้าวลืมน้องโบไปเลย
เออ
น้องโบยังไม่ได้ทำหมันเนาะยังเลยข้าวงั้นน่ะมัวเต้าหัวปูดหัวบวม <laughs> ขี้ตูดตูดถังก็ไม่ได้ไปสักทีน่ะ เอออีรอบนี้ งาวตั้งแต่เมื่อวานที่สิบสี่อ่ะขอแม่มีแฟนอ่ะ เอออ้าวชอบกันดีใกล้นุ่นอ่ะ <laughs> ชอบกันดีใกล้นุ่นอ่ะอ้าว ขอแม่มีแฟนสมพรปากเลยเวรกรรมลองยักดังกลัวเขาจะไม่ได้ยินอ่ะงาว ตอนแรกก็
ยังไง
ตอนแรก เดี๋ยวนี้นะงาวงาวโอ้โหปากนี่อ้าดูสิเนาะเป็นไอ้ไอ้ถั่วปากอ้าน่ะ
หนูเรียกผู้เลย
<laughs> ไม่ต้องเรียกเลยนะน้องโบ
จามี่
แหนมึงนอนอยู่บนไอ้ราชสมบัติแม่เลยนะมึงรู้ไหมเนี่ยราชสมบัติแม่อยู่ในนั้นเยอะแยะหมดแล้วเนาะ
อะไรมั่ง
ทองมั่งหยองมั่ง ทองอยู่ในนั้นน่ะ
จงเหรอ
ทองพับทองพับ
จงอะไร หรือว่าจงวน
ทองพับทองม้วนอยู่ในนั้น <laughs> อืมขโมยทองก็หมดขึ้นหัวก็เลยโบ
ฝอยจง จะบายเลยมดกัดหัว
สบายเลย มา